สวัสดีค่ะ เปิดโปรไฟล์เฟมว่าที่สามีแมทภีรนีย์หล่อสะอาดการศึกษาดีเว่อร์เซอร์ไพรส์ข่าวดี ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกคนแล้วสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์เพราะล่าสุด เธอได้ออกมาโพสต์คลิปถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ด้วยแหวนเพชรเม็ดโตรวมไปถึงช่อดอกไม้สวยๆด้วย โดยพี่ตาลเพื่อนสนิทของทั้งคู่ได้ออกมาโพสต์ภาพแห่งความสุข มีคุณพ่อของแมทร่วมเป็นสักขีพยานด้วยพร้อมระบุแคปชั่นสุดซึ้งว่า The last day in May at Matt P'Runee Day may you be happy and favor with Prime. Thank you for having us. It's your special day today. ขอบใจนะเฟมที่ให้พี่ตาลช่วยเตรียมแผนมาเซอร์ไพรส์ขอแมทแต่งงานที่บ้านเรา พี่เห็นความรักและความตั้งใจของเฟมที่อยากให้แมทมีความสุขและมีความรักที่มั่นคง ส่วนตัวพี่เองและเฮียก็มีความสุขมากๆไปพร้อมๆกับน้องด้วย การเดินทางของการเริ่มชีวิตคู่ได้กดปุ่มสตาร์ทแล้วค่ะ ขอให้แมทและเฟมมีความสุขมากๆนะคะ ยินดีด้วยนะที่รัก สำหรับหนุ่มเฟมบอกเลยว่านอกจากจะหน้าตาดีหล่อสะอาดแล้วการศึกษาก็ดีด้วย เพราะเขานั้นจบจากเมืองนอกมหาวิทยาลัยดังอันดับต้นๆของซานฟรานซิสโกอย่าง SF State University และคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ